เข้าทัพพีเดียว ลาธาพราหมณ์เราอยากบวช เราบ่มีผู้บวชให้เราว่าเราเฒ่าหลาย ย่านเราบำเพ็ญสมณธรรมบ่ได้ โศกเศร้าเสียใจอยู่นั่งรอวัด บ่มีผู้บวชให้เรา พระพุทธเจ้าสงสารและเอิ้นพระสงฆ์มาประชุมกัน เลยถามว่าพระสงฆ์ทั้งหลาย ผู้ใดระลึกเห็นบุญคุณของลาธาพราหมณ์แน่ พระสารีบุตรว่าผมครับ ไม่หยังกันสารีบุตร ครั้งก่อนนี่ลาธาพราหมณ์เคยใส่บาตรให้ทัพพีหนึ่ง เออกระท่านให้สารีบุตรเป็นอุปัชฌาย์บวชให้ในเด้อครับ พระสารีบุตรได้ซื้อว่ายอดกตัญญูเข้าทัพพีเดียว เราพระสงฆ์เฮาซุมื้อนี่มันจักกระสอบแล้ว ที่ฉันเข้าญาติโยมมานี่สิให้พระเอาหยังทดแทน เพราะฉะนั้นพระต้องหาวิธีพาโยมทำบุญ คือจังท่านมหาสุนทรสงฆ์พระเฮ็ดอยู่เดี๋ยวนี้ ขันพระพาทำบุญอย่าจมเด้อบัดนี้เด้อ เพิ่นพาเฮ็ดเฮ็ดโลด พระพาทำบุญมันดีกว่าหมู่ชวนไปวงเหล่าเด้ มันดีกว่าหมู่ชวนเข้าไปวงการพนันเด้ อย่าไปจม มีแม่ใหญ่บ้านอาตมาพระประกาศที่ทำบุญ โอ้ยจะเป็นพระทำแต่บุญคนละสิทุกข์ตาย แต่ว่าจมเฮ็ดหยัง ทำหน่อยทำหลายเพิ่นก็บ่ว่า บ่ได้ทำจักบาทก็บ่ว่า ยังมาทำวัดสวดมนต์ซื่อๆก็ได้คือเก่า สิใส่ผ้าเข่าขอบิณฑบาตในเด้อ เพราะว่าพระบ่มีแนวทดแทนญาติโยม พระพุทธเจ้าเพิ่นสั่งไว้ว่า โยมเพิ่นอุปถากพระห้าอย่าง หนึ่ง คิดกับพระก็คิดดี บ่คิดสั่งพระ ผู้ใดคิดสั่งพระแน่ ไม่มี มีบ่ แต่ยกมือขึ้นเบิ่ง โอ้ บ้านเฮาบ่สั่งพระจักคน บ้านอาตมาหยัง เถียงฮอดพระ แต่บิณฑบาตย่างไม่ซื่อๆก็จม มันบ่แม่นบ้านนี้ดอก บ้านอื่นพุ่นล่ะ สองเว้ากับพระก็เว้าม่วน เว้าอ่อนหวานนิ่มนวล บ่เว้าพื้นพระ บ่นินทาพระ แต่ผู้ใดเคยเว้าพื้นพระยกมือขึ้นเบิ่ง นั่นน่ะ ผู้บริสุทธิ์ล่ะ สามมาเห็นกับวัดกับว่าซอยฟรี สี่บ่ปิดประตู มีการมีงานขึ้นบ้านใหม่แต่งงานนิมนต์พระไปทำพิธี ห้า ให้อามิสทานทุกอย่าง สบงจีวรกับของโยมพ่อใหญ่ ซื้อมา บ่เป็นพระไปรับจ้างตัดอ้อยมาซื้อเอาเองเด้นี่ โยมได้ซื้อมาถวาย ห่มกันฮ้อนกันหนาวอยู่นี่ ข้าวปลาอาหารที่ฉันอยู่ทุกมื้อเลือดเนื้ออยู่ในร่างกาย มาจากแห้งโยม กุฏิวิหารมีแต่เงินโยมมาสร้างให้หลบแดดหลบฝน ยารักษาโรคมีแต่ของโยม เพราะฉะนั้นพระต้องทดแทนโยม ห้าอย่างคือกัน โยมหาอย่างแม่ยังจำได้อยู่บ่ หนึ่งคิดกับพระก็ดี สองเว้ากับพระก็ม่วน สามมาเฮ็ดน้ำวัดน้ำว่ากับซอยฟรี สี่มีการมีงานก็นิมนต์พระไว้ ห้าให้อามิสทานทุกอย่าง พระสงฆ์ต้องทดแทนโยมหาอย่างคือกัน คันว่าซั่นก็อกตัญญูไม่รู้บุญคุณ หนึ่ง แนะนำโยมอย่าให้โยมทำชั่ว นี่กำลังเว้าอยู่เดียวนี้ สอง พาโยมสร้างคุณงามความดีคือท่านมหาคณะสงฆ์พาเฮ็ดอยู่เดียวนี้ สาม ให้เพิ่นฟังในสิ่งที่บ่เคยฟัง สาม สิ่งใดฟัง สี่ สิ่งใดฟังแล้วบ่เข้าใจชัด ยกข้อเปรียบเทียบให้เพิ่นฟัง เพิ่นเข้าใจชัดๆ เรื่องบุญเรื่องบาปเรื่องสวรรค์นรก ห้า บอกทางสวรรค์ให้เพิ่น นี่กำลังเฮ็ดอยู่นี่ เข้าใจบ่พ่อใหญ่ คำว่าบุญกับสวรรค์กับเทวดาอันเดียวกัน คำว่านรกกับทุจริตกับความชั่วกับบาปกับอกุศลอันเดียวกัน นักเรียนพนมมือไว้ พนมมือไว้ นักเรียนพนมมือไว้ อย่าคุยกัน พวกเรียนท่านเรื่องผีให้นักเรียนฟังซะ ผู้เฒ่าบ่เป็นหยังดอก เบิดแห้งทำตัวแล้วล่ะ บ่ไปหาลักหาปล้นคนดอก แต่ขอบิณฑบาตอย่างเดียว เฮ็ดหยัง ให้เป็นพระในบ้าน ถือว่าชดใช้ค่าข้าวแล้วเด้อ พระทั้งหมดอาตมาเป็นผู้รับใช้ทั้งหมดเลย อ่า ห้าบอกทางสวรรค์ให้เพิ่นนี่แปลว่า เอาความขุ่นมัวเศร้าหมองวุ่นวายออกจากจิตใจญาติโยมให้ได้ เขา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 แปลว่าจังใด อนุตตรังปุญญเขตตังแปลว่าใด พระสงฆ์เป็นนาบุญของโลก สังโฆทุกขัสสะฆาตาจาแปลว่าจังใด พระสงฆ์เป็นเครื่องกำจัดทุกข์และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้า แปลว่าพระสงฆ์สิเอาทุกข์ออกจากจิตใจญาติโยม เพิ่นก็สิเอาออกเอาออกจากของเพิ่นซะก่อน เพิ่นสิเอาทุกข์ออกจากจิตใจของเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้มาเข้าปริวาส มาบ่ได้บังคับเพิ่นเด่นเพิ่นมาเองเด้อนั่น หมายถึงว่าสิมาชำระสาสางจิตใจเดินจงกรมนั่งสมาธิทำวัดสวดมนต์เพื่อสิเอาความทุกข์ออกจากจิตใจแล้วก็สิเอาความทุกข์ออกจากจิตใจญาติโยมพร้อม คันเอาความทุกข์ออกไปมันสิเหลือแต่ความสุขเขาเอิ้นว่าสวรรค์เทวดาบุญ คันความทุกข์มันอยู่นำเขาเอิ้นว่านรก บาปทุจริตความชั่วอันเดียวกัน แต่ผู้ใดแน่มีความทุกข์ใจยกมือขึ้นเบิ่ง บ่ทุกข์จักคนบ่ บ่สั่นบ่ต้องเทศเนาะ สบายแล้ว อาโศกปริเทวทุกขโทมนัสสุปยาสปีทุกขาแปลว่าจังได แม้ความโศกความล่ำไรลำพันความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจก็เป็นทุกข์ แต่ผู้ใดมักมักเถียงผัวเนี่ยยกมือขึ้นเบิ่ง บ่มีผัวยกคนสิ แม่ใหญ่ทั้งตาราง บ่มีในศาสนาเฮานี่เถียงผัวเถียงพ่อเถียงแม่แล้วขึ้นสวรรค์บ่มี ฮักผัวฮักเมียฮักพ่อฮักแม่ฮักลูกฮักหลานฮักสัตว์สาวาสิ่งตกนรกบ่มี เพราะท่านเพิ่นสิพาแผ่เมตตาบ่ พาเพิ่นพาแผ่เมตตาแปลว่าให้ฮักคนฮักสัตว์อย่าแผ่แต่ปากซื่อๆเด้ คันแผ่แต่ปากยังสั่งคนอยู่ถือว่ามือถือสากปากถือศีลบ่แผ่เมตตาก็ตามว่าแต่ฮักคนฮักสัตว์เมตตาเต็มเปี้ยเลย เมตตามันแปลว่าฮักคนฮักสัตว์บ่แม่นจมได้นี่เทศได้นี่แม่ใหญ่ องค์เทศอยู่เดี๋ยวนี้บ่ได้สั่งคนเหยียบสี่สิบปีมาเนี่ยอยู่ได้คือเก่า ถือพระด่าจักว่าจักห้อง ไปเทศแม่ขาวก็ด่า ไปเทศอำเภอหนองกรุงศรีเทศไปเทศไปแม่ใหญ่หนึ่งแล้วหัวแห้งโพดอาตมาว่ามันเราใจขาด เสียงหัวล่ะ อาตมาว่าบ่แม่นใจขาดตายแล้วบ่จะมาหาหยอหาหยังได้วะกัดแก้วใส่พระพร้อมแม่ วันนั้นแผ่เมตตาดีคือหยัง เมตตาหยังเนาะ แต่แผ่เมตตาอยู่น้ำกันก็ด่ากัน เพราะว่าผู้หนึ่งเสียงน้อยผู้หนึ่งเสียงใหญ่ คันผู้หนึ่งว่าสัพเพสัตตาผู้หนึ่งว่าสัพเพสัตตา มันเสียงบ่ถือกันกูอยากตบปากมันจักบาทเลย เอาแผ่เมตตาไปก็จะตบปากกัน มานอนจำศีลอยู่น้ำกัน เอาไปเอามาจมให้กัน เพราะว่าพวกมาใส่สุดขาวมาจำศีลนี่เมากาแฟคุยกันเบิดคืน กินก็กินคักอุบาทกาแฟก็ได้สามแก้วสี่แก้ว เอาไปมาบ่นอนคุยกันเบิดคืน แม่ใหญ่ผู้หัวหน้าหมู่แล้วจมมันคุยกันตายก่อนมันยังก็เราเรียกสินอนก็บ่นอน เอาบ่มีตาบ่นอนไปโลดไปหยัง คันนอนลงไปผู้โกนก็โกนว่าซั่นบาดนี่ แม่ใหญ่ผู้อ้วนกว่าหมู่แห่งโกนคัก บ่ได้เว้าใส่ผู้